ให้เขาปล่อยไปเค็มเลยอ่ะแล้วเขาไปกินกะ น้ำเชื่อมเขาจะอร่อยมากค่ะ อ่าเราก็จะมีน้ำกะทิไว้เสริมทีหลังด้วยค่ะ ใส่สัก ช้อนครึ่งก็พอค่ะเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าก็จะหวาน อืมมาค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ใส่สัก ช้อนครึ่งก็พอค่ะเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าก็จะหวาน อืมมาค่ะเพื่อนๆ แต่กล้องกล้องของยายเดชอะจะถ่ายไม่สวยค่ะ เอาให้เขาปล่อยๆ
เนาะ เป็น สีฟ้าอ่อนๆนะคะอัญชันเราไม่ได้ใส่เยอะค่ะมีไม่หลายเนาะ ไปเก็บแล้วมันมีไม่เยอะค่ะ เพิ่งจะเริ่ม
น้ำกะทินี่เราก็ใส่เกลือ นะคะ กะทิสด กะทิสดๆคั้นเองกับมือเลยจ้ามะพร้าวในสวนของเราค่ะ ใส่เกลือลงไปจ้าน้ำกะทินี่เราก็ใส่เกลือ นะคะ กะทิสด กะทิสดๆคั้นเองกับมือเลยจ้ามะพร้าวในสวนของเราค่ะ ใส่เกลือลงไปจ้า อืมนะคะ ให้เขาปล่อยไปเค็มเลยอ่ะแล้วเขาไปกินกะ น้ำเชื่อมเขาจะอร่อยมากค่ะ ใส่สัก ช้อนครึ่งก็พอค่ะเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าก็จะหวาน อืมมาค่ะเพื่อนๆ
เนาะ เป็น สีฟ้าอ่อนๆนะคะอัญชันเราไม่ได้ใส่เยอะค่ะมีไม่หลายเนาะ ไปเก็บแล้วมันมีไม่เยอะค่ะ เพิ่งจะเริ่ม
ใช้น้ำตาลทรายแดงเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใบเตยหอมหอมค่ะเพื่อนๆ
ได้เยอะอยู่นะคะ ได้อย่างหลาย
ค่ะ เอาให้เขาปล่อยๆ
มี แล้วให้เขาใสดีกว่านี้เราก็จะตักไปแช่ ในน้ำเย็นค่ะ พอเขาลอยขึ้น
เสิร์ฟเลยค่ะ เป็นขนมขนมไทยอีกอย่างหนึ่งเนาะขนมไทยแต่ชื่อรสชาติ
แต่กล้องกล้องของยายเดชอะจะถ่ายไม่สวย
ใส่สัก ช้อนครึ่งก็พอค่ะเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าเขาจะหวาน อืมนะคะเพื่อน
มี แล้วให้เขาใสดีกว่านี้เราก็จะตักไปแช่ ในน้ำเย็นค่ะ พอเขาลอย
เติมน้ำเชื่อมกันเลยค่ะ น้ำเชื่อมก็สีสวยค่ะวันนี้ก็ใส่ ใส่สัก ช้อนครึ่งก็พอค่ะเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าเขาจะหวาน อืมนะคะเพื่อน
ได้เยอะอยู่นะคะ ได้อย่างหลาย นี่ค่ะเราจะลวกให้เส้นเขาใส
ใช้น้ำตาลทรายแดงเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใบเตยหอมหอมค่ะเพื่อนๆ
ค่ะพอเวลาได้เวลาแล้วค่ะน้ำเดือดเพิ่งพล่าเลยแล้วก็เอาเส้นลงไปลวกเลยค่ะ เส้นที่เราทำไปเมื่อสักครู่นะคะ มาละเราก็จะรู้ว่าเขาสุกแล้วนะคะต้องให้ลอยเขาลอยขึ้นมากดจ้า
แล้วก็มาเอาตัวขนมใส่ในกะทิเลยจ้า
นี่ค่ะเราจะลวกให้เส้นเขาใส นี่ค่ะเราจะลวกให้เส้นเขาใส
เสียงฝนตกปุปะปุปะนะคะเพื่อนๆค่ะเมื่อกี้ยังไม่ตกเลยค่ะวิ่งเก็บผ้าแทบไม่ทัน
มาละเราก็จะรู้ว่าเขาสุกแล้วนะคะต้องให้ลอยเขาลอยขึ้นมากดจ้า นี่ค่ะเราจะลวกให้เส้นเขาใส
น้ำกะทินี่เราก็ใส่เกลือ นะคะ กะทิสด กะทิสดๆคั้นเองกับมือเลยจ้ามะพร้าวในสวนของเราค่ะ ใส่เกลือลงไปจ้า เนี่ยค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เติมน้ำเชื่อมกันเลยค่ะ น้ำเชื่อมก็สีสวยค่ะวันนี้ก็ใส่ค่ะ เอาให้เขาก่อยๆนะ
นี่ค่ะ เส้นก็จะใสอยู่นะคะ
ค่ะ น้ำกะทินี่ไม่ถือว่าเยอะนะคะ เดี๋ยวเขาสักพักนึงเขาก็จะ เส้นเขาก็จะอืดขึ้นมา เอาให้เขาก่อยๆนั่น ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากินขนมด้วยกันด้วยจ้า
มี แล้วให้เขาใสดีกว่านี้เราก็จะตักไปแช่ ในน้ำเย็นค่ะ พอเขาลอย
ค่ะ เอาให้เขาก่อยๆนะ ใส่สัก ช้อนครึ่งก็พอค่ะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าเขาจะหวาน อืมนะคะเพื่อน
นี่ค่ะ เราจะลวกให้เส้นเขาใส
ใส่สัก ช้อนครึ่งก็พอค่ะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าเขาจะหวาน อืมนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ น้ำกะทินี่ไม่ถือว่าเยอะนะคะ เดี๋ยวเขาสักพักนึงเขาก็จะ เส้นเขาก็จะอืดขึ้นมา
ของจริงสีเขาของจริงเขาจะสีฟ้าชัดเจนเลยค่ะ แต่ในกล้องนี่จะอ่อนมากเลย
ค่ะ ส่วน อืม อืม ใช้น้ำตาลทรายแดงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใบเตยหอมหอมค่ะเพื่อนๆ อ่า เราก็จะ มีน้ำกะทิไว้เสริมทีหลังด้วยค่ะ ช่องสิงคโปร์นะคะ ทำไมเขาถึงเรียกว่าช่องสิงคโปร์ อร่อยอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆมาเลยค่ะ อืม ช่องสิงคโปร์นะคะ ทำไมเขาถึงเรียกว่าช่องสิงคโปร์ อร่อยอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆมาเลยค่ะ
แต่กล้องกล้องของยายเดชอะจะถ่ายไม่สวย
นะคะ ให้เขาก่อยไปเค็มเลยอะ แล้วเขาไปกินกะ น้ำเชื่อมเขาจะอร่อยมากค่ะ
นี่ค่ะ เส้นก็จะใสอยู่นะคะ ความจริงสีเขาของจริงเขาจะสีฟ้าชัดเจนเลยค่ะ แต่ในกล้องนี่จะอ่อนมากเลย
ค่ะ ส่วนค่ะ เอาให้เขาก่อยๆ
มันมาละเราก็จะรู้ว่าเขาสุกแล้วนะคะ ต้องให้ลอยเขาลอยขึ้นมากดจ้า
อ่า เราก็จะมีน้ำกะทิไว้เสริมทีหลังด้วยค่ะ อ่า เราก็จะมีน้ำกะทิไว้เสริมทีหลังด้วยค่ะ ค่ะ เอาให้เขาก่อยๆ